ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 21 มกราคม 2567 ครับ บ่าวศักดิ์ศรีก็สิมีข่าวดีเรื่องราคาปุ๋ยมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ บางสูตรลงถึง 200 บาทต่อกระสอบนะครับพี่น้อง บางสูตรลง 50 บางสูตรลง 30 ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้องก็ต้องขอขอบพระคุณทางร้านขายปุ๋ยเพิ่นซะก่อนเนาะ ที่ได้ให้ข้อมูลมาแบ่งปันให้กับพี่กับน้องนะครับพี่น้องครับ บ่าวศักดิ์ศรีไปซื้อปุ๋ยอยู่ร้านนี้ครับพี่น้องครับ ร้านพิบูลร่ำรวยเงินทองตรงข้ามนะครับ สถานีตำรวจภูธรนะครับ พิบูลมังสาหารเด้อครับพี่น้อง ราคาเป็นดังที่บ่าวศักดิ์ศรีแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบในมื้อนี้เลยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ท็อปวันครับพี่น้องครับ 4600 นี่ 830 บาทครับ 1688 830 27 12 6 1,130 บาท 15 15 15 1,050 บาท 22 58 1,130 นะครับ 13 13 21 1,150 บาทครับ ท็อปวันนี่มีหลายสูตรนะครับพี่น้อง ก็ลดลงไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ 21 4 21 1,130 ครับ 23 5 23 1,210 บาท 12 6 30 1,150 18 46 0 1,250 บาท 21 00 540 ลงคือกันได้ครับพี่น้อง 9 25 25 1,400 00 60 900 จากราคา 1,100 ลง 200 บาทครับพี่น้องครับ ปุ๋ยทิพย์ครับ 16 88 830 25 77 1,130 30 11 5 1,160 ครับ 15 15 15 1,040 บาท 21 4 21 1,140 14 7 35 1,270 15 5 20 1,020 บาท 18 18 18 1,300 บาท ปุ๋ยทิพย์ครับพี่น้องครับ รถเกษตรหรือว่าอีแตนครับพี่น้อง 16 88 ถืกคือเก่าครับพี่น้อง เหลือ 790 บาท 16 16 8 1,010 บาท 15 15 15 1,110 บาทครับ อีแตนก็น่าซื้อเด้อ 16 88 แค่ 790 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ ปุ๋ยช้างครับ ระเบิดฮาก 23 33 1,300 บาท ระเบิดหัว 3330 นะครับ 1,380 สำหรับพี่น้องที่เฮ็ดไฮ่หมอกไฮ่มันเด้อครับพี่น้อง ปุ๋ยช้างครับพี่น้องครับ กระต่ายครับพี่น้องครับ 4600 ก็ลดลงเหลือ 850 16 16 8 1,020 บาท 16 20 0 920 10 10 10 680 บาทครับ 15 15 15 1,040 บาท 16 16 16 1,140 13 13 24 1,300 บาท มีลดหลายสูตรเด้อครับพี่น้องครับ ปากห่างครับพี่น้องครับ 4600 850 บาท 1434 670 บาท 1688 830 2088 850 18 20 0 910 15 15 15 1,020 บาท 14 4 24 1,090 บาท 19 4 6 790 20 8 20 1,150 21 4 21 1,150 บาทสำหรับนกปากห่างกะ ราคาพอฟังอยู่ครับพี่น้องครับซื้อหาได้ตามใจมักครับพี่น้องครับ ต่อมาครับพี่น้องหัวงัวขั้นไถนะครับพี่น้องครับ 18 45 850 16 88 860 18 12 6 1,030 บาท 16 16 8นะครับ 1,000 บาท 16 20 0 930 15 15 15 1,040 บาทครับหัวงัวขั้นไถนะครับพี่น้องครับ10ล้อครับพี่น้องครับ 18 33 630 16 88 760นะครับ20 10 12 1,000 บาท 29 58 1,180 บาทครับพี่น้องสำหรับปุ๋ย10ล้อเนาะ ต่อมาปุ๋ยตารถเก๋งครับ4600 840 บาทครับ20 33 790 15 15 15 1,050 บาทครับ15 4 21 1,080 บาท 12 5 35 1,240 22 6 22 1,170 ระเบิดหาก250 8 24 24 1,450 บาทครับพี่น้องยาร่ามีราครับพี่น้องครับ25 77 1,270 15 15 15 1,480 16 16 16 1,500 บาท 21 74 1,280 บาท 8 24 24 1,950 23 88 1,270 15 15 15 เรกา25 กิโลกรัม950 บาทครับพี่น้องครับ ปุ๋ยตามงกุฎครับ40 00 840 18 88 890 บาทครับ15 15 15 1,030 บาท15 78 1,020 บาทนะครับแคปเอาหน้าจอเด้อครับพี่น้องครับ ฟังบ่ทันจังใดก็ขอให้แคปเอาหน้าจอเอากรกฎ18 40 850 21 44 990 15 15 15 1,360 13 5 38 1,490 บาทครับพี่น้องครับ นี่เป็นสถานการณ์ปุ๋ยเคมีเนาะครับเนาะในเขตของเฮาเนาะร้านพี่บูลนะครับพี่น้องครับก็เข้าไปเบิ่งไปหากันนะครับเนาะ สำหรับปุ๋ยขี้ไก่ครับพี่น้องขี้ไก่ขี้แกบนะครับพี่น้อง30 บาทนะครับขี้ไก่ไข่นะครับพี่น้องอยู่ที่33ถึง35 บาทนะครับช่วงนี้ราคาก็ตึงขึ้นมาแน่น้อยหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ซึ่งมีความต้องการใช้ค่อนข้างหลาย ราคาก็เลยขึ้นครับพี่น้องครับ สำหรับสถานการณ์นะครับพี่น้องครับ ราคาปุ๋ยเคมี ตอนนี้แม่ปุ๋ยแล่นลงครับพี่น้องครับ คาดการณ์นะครับว่าปุ๋ยสูตรสิลดลงเรื่อยๆ อีกกว่านี้อีกครับ เนื่องจากว่าแม่ปุ๋ยที่มีความสำคัญนะครับ คือจั่งสูตร 0060 นะครับพี่น้อง ก็ได้ลดลงไปจนเหลือแค่ 900 บาทนะครับ ผมเชื่อว่าราคาปุ๋ยสิลดลง นอกจากว่าจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องติดตามราคาปุ๋ยไปเรื่อยๆ สำหรับพี่น้องผู้ที่เฮ็ดนาปังนะครับ กำลังหว่านข้าวหรือกำลังสิหว่านปุ๋ยนะครับ บางร้านนะครับ เป็นร้านที่ซื้อมาโดนนะครับ ราคาก็แพงนะครับ บางร้านซื้อมาลงมาเรื่อยๆ ขายดี ราคาก็สิขึ้นลงตามตลาดให้พี่น้องได้เห็นดังต่อไปนี้ล่ะครับพี่น้องครับ ดังนั้นในเวลาการซื้อปุ๋ยซื้อหยังนะครับ หนึ่งล่ะครับ ใกล้บ้านไว้ก่อนดีครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้บ้านท่าน แพงกว่ากัน 10 บาท 20 บาท 30 บาท ก็ซื้อโลดครับ เปรียบเทียบกับค่ารถที่พี่น้องแล่นไป 50 บาท 100 บาท คุ้มกว่ากันหลายเนาะครับเนาะ บ่าวศักดิ์ศรีนำเสนอข้อมูลเป็นกลางให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยากซื้อปุ๋ยแล้วก็ซื้อหลายนะครับ เข้าไปในตัวเมืองร้านนี้เพิ่นก็ขายดีนะครับ แล้วเพิ่นก็ให้ข้อมูลพร้อมเนาะครับเนาะ ปกติร้านอื่นถ้าให้ข้อมูลบ่าวศักดิ์ศรีก็สิอ่านให้พี่น้องฟังคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้องครับ แต่ว่าส่วนมากก็สิพากันปกปิดข้อมูลไว้ บ่อยากให้เอามาเว้า เพราะว่าบางเทื่อสูงกว่าเขาจั่งซี้นะครับพี่น้อง ผมก็เข้าใจนะครับพี่น้องครับ ดังนั้นให้พี่น้องเกษตรกรผู้ที่ซื้อปุ๋ยนะครับ เบิ่งราคาหน้าร้าน แล้วก็ตรวจสอบให้ดีๆ ฟังบ่าวศักดิ์ศรีประกอบ ถ้าแพงกว่ากันหลาย แนะนำให้เข้าไปซื้อทางในครับ ถ้าพอๆ ปานกันหรือแพงกว่ากัน 10 บาท 20 บาท 30 บาท ซื้อใกล้บ้านของท่านนะครับ สิเป็นการประหยัดต้นทุนได้มากที่สุดครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็สมมาพาควรนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับพี่น้องครับ มื้อหน้าบ่าวศักดิ์ศรีสิเอาข้อมูลมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับ สวัสดีครับ